อ่ะเรามาดูมวยมันในคู่แรกครับไฟแดงคือก้องมีชัย ววันนิมิตนะครับหรือว่าค่ายเดิมก็คือสิทธิ์หมอลำบุญ ฝ่ายน้ำเงินแคนชัยพันดักรัตนบุรีนะครับคู่นี้ต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์ครับฝ่ายแดง หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า ฝ่ายน้ำเงิน หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า
ก้องมีชัยสิทธิ์หมอลำบุญมุมแดงนะครับน้ำเงินมวยซ้ายแคนชัยพันดักรัตนบุรีแม่แต่ว่าจังหวะติดตัวจังหวะติดตัวเป็นเกมของก้องมีชัยครับตัวเล็กหิ้วหิ้วตัวใหญ่คอคออยู่ไหนตีอ้าวตอนนี้แม่ยังยังแก้ในไม่ได้ครับแคนชัย
อ่าฮะนี่แหละครับ ว่าคู่มวยสนุกตั้งแต่คู่เปิดหัวคู่แรกอ้าวนี่ครับมาให้แฟนๆได้คิดได้ลุ้นกันเลยครับอือหืออ้าวมาตีกันไม่ถนัดครับอาจารย์ธีรวุฒิแกะแยกซ้ายไปแต่ว่าติดบังครับมาดูครับตอนนี้แข้งมายังไม่รอดบังเข้าไปทั้งคู่เอาในเริ่มเกาะได้แล้วก้องมีชัยแม่แต่ว่าแคนชัยแม่ขืนไว้ขืนไว้ขืนไว้
โอ้โหแคนชัยนี่ก็ไล่แขนดีเหมือนกันนะครับไม่ยอมให้ ก้องมีชัยนั้นขึ้นบนได้นะครับเอามาดูจังหวะนี้ล็อกได้ ตีตีเข้าไป
อ่าคู่นี้นี่อยู่ที่ว่าจับแล้วจะขวางอยู่ไม่อยู่ครับอ้าวแคนชัยแคนชัยอ้าวบิดบิดบิดมาหักล้มลงไปครับ
มาตะลุมบอลเข้าไปก้องมีชัย มาเกาะเกาะเกาะมาแต่ว่าขึ้นไม่ได้นี่แหละสิครับโอ้โห มานี่ไม่สนเบียดไปเข้าไปมาดูครับโดนขวางไว้อีกมันมาเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ต้องเดินให้ติดเดินให้เร็วกว่านี้นะครับขึ้นบนไม่ได้นี่เหนื่อยนะครับเพราะว่าแคนชัยดูว่านอกนี่สายแรงเหลือเกินในเริ่มจะขวางได้เหมือนกันแล้วก็ไล่แขนเอาไว้เอาแต่ก็ไม่ยอมนะครับก้องมีชัยพยายามจะชวนทะเลาะตลอดครับ
พยายามจะเดินติดตัวอ่าแม่แต่ว่า จังหวะจับครับพยายามจะกดแขนไว้ครับแคนชัยยังไม่ให้ก้องมีชัยนี่แม่ใช้แผนเข้าต้มมัดได้ครับมาขึ้นคอได้ไหมเนี่ยครับมันมันยังขึ้นคอไม่ได้อะครับ
เริ่มคุมแล้วครับนี่ครับซ้ายอีกแล้วนี่ครับเอามาซ้ายมาซ้ายมาโอ้โหดูมาหมัดกับแข้งแล้วครับตอนนี้
ดูว่ามันอกมั่นใจแล้วนะครับแคนชัยไม่ปะทะด้วยนะครับออกซ้ายออกขวามีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้แต่ว่าโอ้ก้องมีชัยนี่พยายามจะบวกนะครับต่อยท้องต่อยหน้าเบียดตลอดแต่มันยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับดูว่ายิ่งชกยิ่งมั่นใจแล้วครับตอนนี้แคนชัย
น่าติดตามผลงานเลยครับ แคนชัยพันดักรัตนบุรีครับ
รับแล้วก็นี่ครับน้ำเงินครับแคนชัยพันดักรัตนบุรีครับ